เกียนไทยไม่มีเยอะจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียนงเดี๋ยวอยู่บ้านนั่งฟังอาจารย์อยู่ในออนไลน์อยากดังต้องซื้อลำโพงเออพี่อะไรวะต้อไมต้องเล่นมุ้งไปโอ๊ยพี่เล่นมุ้งไม่ค่อยไม่ค่อยได้หรอกแป๊กตลัดพี่เล่นมุตบตบอะไรวะตบแบบตบคน คน,อน,เ,นเอ่ยอย่างผมในตอนนี้บัดเจอเอ้ไม่ปืนตกเอาเยียนดวงเออเอ้ยทำไมกูต้องโดนไ,ไม่เขียน,นตัวซีเัีนด่วนตัวซีจำเป็น เฮ้ยขอ้้ไอ้พวกไ่จะตายแล้วขอนักนึงขอนันึงไมอไม่ได้ครับไม่ได้พี่ไม่อนุญาตนี่ไม่อนุญาตทำไมคิวสิ่งคิวเองไอควายไอ้ยเกินไปครับเกินไปทไอเวนหน่อยเก เกือบอยู่ดีๆไปกดเปิดกล้องจะดีปิดกล้องไว้เออคออองงั้นแหละออไปเรียนออนไลน์ไปกระมอนอ,อีกชั่วโมงหนึ่งดีเงี้ยวันนี้ทำแค่สองชั่วโมงจะเรียนทุกวันตายเรื่อยๆเลยจ้า มันเรียนอยากไปเรียนนะเชี่ยอะไรเหรออุ้งว่างกระโดดเรียนวายโดดเรียนนี่เพี้ยติเพี้ยบอกวเพี้ยนพโอ้ยโอ๊ยพี่ไม่ดีแบบนี้เวลาจะฆ่าผมก็ต้องเป็นแบบนี้ละพี่เจอมือวางระเบิด เอ้เหมือนกันนี่ไม่ได้เหนไหวะเหนไหวะต้องหันต่อพีต่อพีอันตรายจังเลยเฮ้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 ยใครใครเกี่ยวไรเหรอหยุดควคืนควมแพ้ไม่ต้องควักโอ้ไก่คนนี้ร้องตลัด เอเอเอกัตลอดเลยเนี่ยคนนี้โหดมากเลยอะเฮาลบเนี่ยเฮาลบเนี่ยเล่นทันีีไปเจอได้สุดยอดมากเลยพี่อะไรวะที่เป็นอะไรแบบเบิร์ดอะมนเหมือนบบเสียงเหมือนมนี่เล่นโหดมาก

กระสุนนี่ก็หมดไวแล้วเกินสกอยีเลิฟไปเรียนมองอนมาแล้วว่าเอฟซีพีเดเดีไปแล้วพี่ไม่ได้หายไปทางไหนแล้วจ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปโน่ยิงไปอยาเฮ้ยดิทำให้ผมมัน เรียกว่าค่มขวัญปัดประตูริงไม่น,น่าแบกต,ตีเวีนเลยไ่เลย,เ,ยเดินมาเป็นเพื่อนกันเลยสองตัวเนี้ย <c oughs> เดินมาแบบตีคู่กันมาเลย พี่อยู่ในบ้านแน่ๆไม่ตาย w h ด t นี่นี่เป็นแบบเรื่อยๆ DR โเป็นตายแน่ๆแต่ที่ผมก็โดนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ยมีปิดไกรลนเพื่อนเยอะไงพี่ไกรไลน์เกินแล้ว DR กำลังขึ้นแบบสวยๆตักตักเลยสวยๆไปเลย แย่หน่อยนะไเนี่ยเวลาพี่อยู่นะพี่จะไปอยู่กับเพื่อนเหมือนกันเมอนอะเจอละเจเยอะจัด e v e r y e พี่เห็นนะ อะไรวะพี่ทำไมต้องจ้องผมวะพี่ไม่จ้องพี่แค่เห็นเกิดมาแล้วมันก็อยู่ตรงหน้าพี่อะไรอย่างเงี้ยหยุดหยุดหนยุดหยุดหยุดได้แล้วเอคีเดียร์เออล่าเอคถามอะไรก็พี่เห็นเราแบบดุ๊กดิ้นไปดิ้นมาเด่นเด่นเลยปืนเหลืองเหลืองะพี่ก็ยิงเราก่อนเด้อโอเคโอเคมาเจอกันเจอกันมา

พี่อะไรวะดูอื่นตัม่งไอ้พี่มีอะไรครับ กระต่ายยิงโหเล่นมันมากคนเยอะมากเฮ้ยทำไมเอเคสิบเจ็ดมันยังไงเอเคหนึ่งสิบสามเลยวะเนี่ยเี็นไหมครับท่านผู้ชมกำลังอัดคลิปเลย ใช่ AK เรานี่แต่งอย่างอบ AK หนึหรือหนึเลยนะหนึ่งศูนามหนึ่งศามผมแต่งแบบนั้นผมแต่งแบบหลอกแต่มันแต่มันรู้สึกนิ่งมันนิ่งแปลกแป่อะไเลยจริงมันนิ่งมากอะ,หนหนะอ๋ะอ <c oughs> เฮ้ยยากหน่อยลรวอะ,อะ,วะนอนยีอย่างนั้น

อแอ,อ้โ้เยอะจริงๆริงแต่ไปยี่สตัวแล้วครับยีตัวแล้วครับไ่ยี่สิตัวเฮ้ยร้เต้นหัวแบบเมื่อกอนเยอะที่ตายวันะยีรอบ เล่นโหดมันกดคนหืมกดพี่หรอฮะฮะเล็งแต่พี่เนี่ยไปเล็ง้กดพี่เขารอบๆมันไม่มีใครจริงๆนะเฮ้ยสามารถยิงกดสบาได้จริงผมเคลียร์พอพอร์อร์แมนซ์ได้อยู่เอี๋ยผมลงพี่ตรงนี้ดูว่าอะไรจะมาลงมาดูว่าอะไรดูโอ้โหวัแฮงวัวแฮงกับเราอะไปใช้ด้วยตาว่าจะปิดแค่ไรทั้งสเตตส์ไ่นอน เฮ้ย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 เเอาเนียคน้เเก่งจริงจแม่นแม่นสเต็ปดเขาจไม่เยอะแเม่นริงๆ ชอบกัดจริงข้าวบ้าจริงๆเลยเอ๊ะเอเอเฮ<อ>้ยพี่โดดทั้งเกมอะ่ะบอกเลยโดดใช่โดดกันเลยนะซิมิล่าซิมิล่า ไอ้พี่ยิงเพื่อนเอาพี่ยิงียิง่ตัวเองตายไปพี่ต๋อเฮ้ยไอ้โหอะไรวะมันเห็นมันทำไมมันยังยิงพี่ได้พี่แบบสไลด์ขึ้นมาตรงบันไดแล้วนะถ้ามันวอลแบงไงผมรู้อ๋อวอวงวอลแบงโอเคโอเคโอเคถ้าวอแบงก็คุยกันหน่อยไม่ใช่เพราะเน็ตเนี่ยโกรธเลย ไม่ใช่เพราะเนี่ยผมรู้ว่าพี่เข้าไปแล้วแต่ว่าพี่เข้าไปไม่ลึกเหมือนแล้วมันก็เพื่อนเรานะเพื่อนเราช่วยไว้นะเพื่อนเราเป็นโลกใช่ใช่ผมผมรอดรอดประชาชนให้ตายอเยผมรู้สึกผิดยังไงไม่รู้อะแค่ตาใช้เพื่อนเป็นโลก นนมมไม่เหสียลส,ลสละชะนะไม่เกิดอการเล่นปีเล่นอย่างไรเล่นซมันไม่รอด,ด่อมันเป็นห,หนกกนไปจะาา้ยอา้าวสุดไม่ออกสุดนักก็สุน,น ดากระสุนนะกระสุนสุนนี้ออกไอชื่มันอะไรวะนั่นเฮ้ยเย,เยอะขแบบแบบึ้นเยอะขึ้นสายตายยี่มีเดียวโอ้ออยโอ้โหคนนี้แบบนอนยิงนิ่งๆเลยมันต้องกำจัดที่วะ่วะยัง่อ ไอ้นเ,อเ,อเนี่ยเอาแปดเอาแปดห้าเอสองเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยนิ่งๆเลยนิ่งกว่าน,นิ่งกว่าตัวอื่นเลยยืนยิงฟรีพี่ทำไมพวกเราตายมันกินเยอะจังวะเมนบู๊ไปอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ,นะเนี่ยเฮ้ยตัวนี้โปตัวนี้โปนะครับเดี๋ยวผมจะส่งแบนตัวนี้ จุจุกระสุนก็แบบเลี้ยวเข้าหาอ้าวโอโห8 7ตาย30เยอะจะจัดเลยสกอร์ตายต้องอย่ามลองไปนเถอะอย่าอย่าอย่า